สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฮือฮา เด็กแรกเกิดน้ำหนัก ห้าจุดสอง กิโลกรัม แห่แซวสนั่นลืมตาดูโลกปุ๊บ ไปโรงเรียนได้เลย ทำเอาชาวเน็ตเอ็นดูทั้งโซเชียล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่รับความสนใจ เมื่อผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปสุดฮือฮา เผยให้เห็นคุณแม่เพิ่งคลอดลูกน้อย แต่ทำเอาหลายคนถึงกับอึ้ง ตะลึงเลยทีเดียว เพราะน้องตัวโตและจ้ำม่ำมากๆ ทำเอาชาวโซเชียลแห่สนั่น ลั่นลืมตาดูโลกปุ๊บ ไปโรงเรียนได้เลยโดยผู้โพสต์ระบุว่าคุณหมอก็ตกใจกับตัวผมมากครับ ผมสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มาก แฮชแท็ก เด็กแรกเกิด แฮชแท็ก น้องอาเนช พร้อมไปโรงเรียนแล้วครับ กินนมเก่งมาก ซึ่งชื่อน้องมีชื่อว่าน้องอาเนช มีน้ำหนักหลังคลอดถึง ห้าจุดสอง กิโลกรัมเลยทีเดียว นอกจากนี้คุณแม่ยังได้ไปอัปเดตคลิปน่ารักน่ารักให้ชมเรื่อยๆ ผ่านช่อง ติ๊กต็อก ของเธออีกด้วย ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นอย่างจำนวนมาก หลายคนเห็นแล้วก็อดเอ็นดูไม่ได้ เพราะความน่ารักจ้ำม่ำของน้องน่ารักเกินต้านจริงๆ แถมยังแห่เข้ามาแซวสนั่น คลอดวันนี้พรุ่งนี้เตรียมแบกเป้ไปโรงเรียนได้แล้ว บางคอมเมนต์ก็ขอเคล็ดลับจากคุณแม่ว่า ตอนท้องบำรุงอะไร น้องเลยคลอดออกมาน้ำหนักดีขนาดนี้ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ